สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรา กำลังจะทำการเดินทาง ไปสไลเดอร์ นะครับ ตอนนี้เพื่อนสองเราเอาเครื่องบินนำไปก่อนแล้ว เครื่องบิน เครื่องบินนี้เป็นของพ่อสองนะครับ ทีแรกยางรั่ว เอาขึ้นเขาค้ออัดสามไปยางรั่ว ใช้ไม่ได้เลย อันนี้เพิ่งซ่อมเสร็จปะยางเสร็จแล้ว
ไร บอกพี่เบิร์ดขับรถตามมาเลย
เอาไปปื้นกันไปแกจะมาหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้
มันมีมีใครมีใครอยู่มั้ง
เบิร์ดไอเต่ามั้ง
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับมา มาสัมภาษณ์แล้วครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้ก็ถึงตลาดนาเสลียงครับตอนนี้ครับแวะกำลังหาซื้อเสบียงที่สำหรับไปตุน
ขนมจีนครับขนมจีน
นะขนมจีนใช่ไหมตอนนี้กำลังตุนเสบียงที่สำหรับที่จะไปกินที่ไซเดอร์ เราจะไปค้างคืนที่ไซเดอร์เป็นเวลาสามวันสามวันกับอีกสองคืนนะครับเราจะไม่กลับบ้านกัน
เฮีย
เราจะไปตั้งแคมป์กินกินกินข้าวกินเหล้ากันอยู่นั่น ใช่ไหมเพื่อน
นี่ครับคือเสบียงของเราที่เราหาได้ได้แค่นี้ครับ
โอ้พระสงฆ์
ห้าหกคนก็ ตัวอะไรติดด้วยไม่รู้เนี่ย
ไอ้แค่ไม่รู้ผมติดฟันมา
แมงอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮียอะไร มึงจะทิ้งกับเฮียอะไร
Fresh, gotta stay fly, get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real?
ครับส่วนวันนี้ก็คือว่าแกล้งเพื่อนนะวันนี้แบบมาเที่ยวที่สไลเดอร์หนองไผ่ เอามาจะตื่นหรือเปล่า
Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring of the dawn. And we do this all day. Welcome to Saint-Tropez.
ใส่ตั้งใจใส่ด้วยแก
เพื่อนๆชาวโซเชียลแคม พวกผม Ep บ่อยเข้าใจเปล่า วันนี้พวกผมมาเล่นน้ำกันเนี่ยเข้าใจเปล่า พวกผมมาเล่นน้ำกันดูดิเนี่ยมันกันโคตรๆเลยเนี่ย เข้าใจเปล่า ตอนนี้เป็นเวลาของผมแล้ว อยากจะมือจะหมัดจะมือจะปืนจะอะไรก็เอามาเลย
อยากเจอ
แวร์วูฟอ่ะรู้จักเปล่า
อยากเจอเปล่าผมอ่ะอยากเจอเปล่า อย่ามาอย่างนี้
อย่ามาอย่างเงี้ยผมไม่ชอบมามาก็มาเล่นด้วยกันเลยดีกว่า
มากันอีกแล้วสไลเดอร์ โอ้ ไม่รู้จะมากันทำไมนักหนา เหนื่อยก็เหนื่อยเจ็บตูดก็เจ็บตูดคราวที่แล้วกล้ามเนื้อตูดฉีกนี่ยังไม่หายเลยเนี่ย
กูแม่งเป็นเมนเล่นไม่ได้เหี้ย
โอ้ตาย
ไม่เชื่อ
ไม่จริงอ่ะตัวตัวเลยอย่ามาในเรื่องอย่างนี้
เข้าใจป่ะ ฮะ
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ รู้เรื่องป่ะเออ พูดอ่ะ
ต่อไปมึงไม่ต้องคว่ำมึงอย่างนี้เลยหงายขึ้นมาเลย
เฮียว่าหลังแหก บอดมาตามหลังเฮีย
Esse é o Malha Funk. Os moleques são dengosos. Vem pra cá, tchutchuca linda. Os moleques são dengosos. Vou virar de ladinho. Levanta a perninha. Descendo, subindo. Tô perdendo ali.
Action
ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำโมโหร้ายทุกทีที่เจอกันยังไม่ทันได้
พอแล้วพอแล้ว
น้ำลายใส่แล้ว
นู่นๆไปดูเขากิน ตำบักหุ่ง
นี่คือการกินข้าวข้างสระน้ำ
มาแล้วครับผม มาแล้ว
มันเป็นแต่แซ่บเลย
เป็นชิบหาย
อีละ แซ่บเลยบ่
น้ำน้ำน้ำไข่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
อย่าแอปอย่าแอปสับประหลาดห้องนี้ไม่มีแอปสับประหลาด
ล้างมา
ไม่มีแอปสโตร์นี้
ไข่ไข่ล้างมา
มาแซ่บหลาย อยากมาหลายแซ่บหลาย
คอยขอบอกเลยเด้อ อาหารของเจ้านี่ ขี้แท้
อันนี้คือเขาเรียกอะไรครับผม ขนมเส้นไม่ขนมเส้นครับ
บ้านบ้านเราเรียกอะไร
เรียกขนมจีน
เออบ้านนี้เรียก
ขนมเส้นเขาเรียกอะไรไม่ยังอ่ะไม่ยังอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไร
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเฮ้ย ปะปะยับ ทำมะละกอ ไข่เจียวครับผม
โอ้ยไข่โอ้ไข่ไข่โอ้ไม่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 
โอ้โหมึงสองนิ้วเลยโอ้มึงแบ่งเพื่อนบ้างก็ได้แหม มึงมาที่โพเชียร์
สวัสดีครับเจ๊ สัมปทานของแก๊งเป็นไงเจ๊ เปิดประตูบ้านทีนี่ต้องเสียค่าสัมปทานสามพันไอ้สัตว์ ประตูบ้านเจ๊
ทำไมเสียวะทำไมไม่ซ่อม
เอามันเลย เฮ้ยเอามันเลย
ตีมันแรงว่ะ
มา อ่ะดมมึงเอาไปดูนะ
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride.
มึงอายไหมล่ะ อายไหมโอ้ มันไปเองเร็ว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 เจ็บมันเลย พอแล้ว ไอ้เหี้ยรีบไป ไปแล้วเฮ้ยคนรู้ของอะไรนะ
เด็กยังหัวเราะ
ผู้หญิงเห็นแล้วอยากลิ้มลอง
Sober girls around me, they be acting like they drunk.
Bottles in the
บอลรู้
We do it right. Getting slizzard, sipping scissor.
ไอโอะเมานะ
ขึ้นไปแล้วเป้าหมายของเรา ทีมงานเราเตรียมพร้อมแล้ว เต็มสระเลย ฮะ กูว่ามึงเสร็จกูแน่ไอ้อ้ำ ลงมาแล้วครับเป้าหมายเรา
รอให้หมดก่อนนะนับเลย
เอามาดิ เน็ตอะไรแล้วนี้จะเล่ากิน อร่อย เน็ตมานี่ เดี๋ยวแล้วโดนไป อ้ำเตรียม ไป กลางเลยตัวใหญ่อะเตรียมตัวรับ เร็ว อ้ำมามาถึงอะ
ไม่รู้ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ดิสสดมึง มาแล้วสัญญาณเรามาแล้ว
แม่งเข้าหูดังบุ๊บเลย
เอาเอาไง
เรียบร้อยครับโดนแน่มึง
รับน้องเลย
เฮ้ยอย่ากดอย่ากด
เรียบร้อยแล้ว
เป็นแผนบีที่ยอดเยี่ยมมาก
เรียบร้อย
ดูแมวน้ำตัวผู้กับตัวเมียเล่นกัน มึงดูมึงร้องที่แมวน้ำตัวผู้ร้องที่มึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แมวแมวน้ำแมวน้ำตัวเมีย แมวน้ำตัวเมีย
จริงได้ไงเสร็จไปแล้ว
ไฟไฟต้องนั่งหลัง
ดันลงมาเลย
I got a feeling.
ลงมานี่แล้ว
พลังเสียงล้นเหลือ พลังเสียงล้นเหลือไอ้เหี้ย
อับอายมากครับแต่กับเพื่อนผมไม่คิดอะไรแต่ ก็ยังว่าอายครับ ไม่เคยอายอะไรขนาดนี้เลยครับ
แก้ผ้าต่อหน้าประชาชน
เยอะด้วยครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้
ความเฮฮากันแล้ว
ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ อายคำเดียวครับ
แบ็คกราว
จริง
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna
แต่เกงในกูไม่อยากกูลงไปแล้ว
ดูคู่นี้นะครับ
เฮ้ยลง
ยังไงก็ไม่ยอมถอด
ผมทำไม่ได้นะใครน่ารักครับ
สงสัยจะต้องโดนล็อกซะมั่ง
บอกว่าอะไรนะอะไรอีก
มันเห็นแล้วครับ
สัน
ไอ้เหี้ยเก่งในมันยาน
ไปเล่นน้ำเฉย
โอ้โหมึงขนาดลงมาให้มานี่มึงยังโดนแล้ว
อ้าวกูจะโดนคนเดียวหรือ
เกงในมันยานกูขอเถอะเออเกงในมันยาน
ไปเล่นด้วยกันเล่นน้ำ
ไปเถอะไปเถอะ
เล่นน้ำเฉย
กับเพื่อนสนุกสนานได้ปะล่ะ
เออเกงในมันยาน
เอามันเกี่ยวอะไรอ่ะ เฮีย เล่นกูตลอดอะพวกมึงอะ
จะดีเลยเพื่อน
เฮ้ยเร็ว
โอเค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 ปล่อยกูถอยเองถอยเอง โอ้ยลูกวัว วันนี้
เฮ้ยยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีกยังอีกไอออฟ
ช้าอยู่อีกเป็นฉันมันผิดยังไง
ดูแมวน้ำตัวผู้ครับแมวน้ำตัวผู้
เอาลุกเลยลุก
เดี๋ยวเหอะมึง
ลุกดีวะ
มึงยืนยิ้มอยู่ในน้ำอ่ะ
เฮ้ยแม็กเลยแม็กเลย
จะให้โอ้โห
รักแหนมครับ ตะโกนด้วย
ถอดออกมา ถอดมันออกมา
ไอ้เหี้ยเดินขอบกับพื้นมาเลย
แม็กเร็วแม็ก แม็กเมาน้
โอ้ไม่ลูกพ่อ
โดนนะ
ใส่ด้วย ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน
เอาตะโกน
รักแดมครับจ้ะรักแดมครับ
ดังดัง
รักแดม เฮ้ยมึงอะเล่นลักขนาดเนี่ย
ไปแล้วมึงขึ้นไปสไลด์ลงมา
ไปสไลด์มา
มึงไปสไลด์ลงมา
เบียร์ไม่กินไม่ไม่เมาอ่ะ
เฮ้ย ลงน้ำก็สั่งได้จ้ะ
แม็กมึงทำพี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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  พวก
มีแหลมมาด้วย
กูจะมาทำกูโอ้ย ไอ้ยี่น้องมาขวาน
อย่างกับนกหัวขวานเลย
เตรียมเสียบแล้ว ไม่ถอดกูไม่ขึ้นไป
บูโน่
ผมบูโน่
Don't hesitate
Everybody's getting naughty, naughty, naughty. Everybody's getting naughty, naughty, naughty. We're dancing round and round. I lose myself around. Everybody's getting naughty, beat, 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 going down, going down, going down, down, down.
Everybody jump, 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 jump. Everybody jump, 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 jump. Now listen, some of y'all know how to do this. Some of y'all don't. Some of y'all might get with
หัวหน้ามึงหนัก รู้หรือยังครับหัวหน้า อี พี อะ รู้แล้วพูดดังๆรู้แล้วครับ
เฮ้ยมาถ่ายข้างหลัง
นี่คือชิ้นส่วนของมัน
ของมันเลยของมันเลยของมันเลย
Something like this.
เดี๋ยว
สองสามวันเฮ้ยพอดีว่ามีเพื่อนอยู่หนองไผ่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน ไปรีบพามันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มบอกว่ามีจะกินแต่ก็โตอยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจาก